เอาละครับคุณผู้ชมครับสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนด้วยนะครับเนื่องจากนะครับผมนะครับน้อยใจนะครับ ไอ ดี เด็กสอง ไอ ดี เด็กผมมากนะครับอีก ไอ ดี ที่แจกไปแล้วนะฮะเป็น ไอ ดี ที่เป็นไลโคนะฮะเปิดได้ไลโคกับจิราชินั่นเองนะครับผมก็นะครับ ไอ ดี หลัก อิจฉานะครับอยากได้เทพบ้างไม่ได้ตั้งนานแล้วนะครับเอาเป็นว่าเราไปเปิดกันดีกว่านะครับก็ ห้าพันสามร้อยสี่ นะครับก็สุ่มสองสี่ไปแปดก็ได้ประมาณสองครั้งนะครับได้สองครั้งนั่นเองนะครับเอาเป็นว่าเราไปสุ่มกันเลยนะ นะครับครั้งแรกนะครับผมก็อยากได้เทพบ้างนะเอาเป็นว่าสุ่มกันเลยดีกว่านะครับเทพที่แบบเขาใช้กันเยอะๆเนี่ยออกมาได้ไหมฮะชื่อขึ้นนะครับผมคุณผู้ชมคุณผู้ คือเข้าใจนะว่านายมาเนี่ยแต่คนเขาใช้กันไหม <laughs> เอาเป็นว่าเราไปดูนิสัยกันดีกว่านะครับนิสัยให้มา <laughs> อ่อนโยนลบ def นะครับแล้วก็เพิ่มเป็น Special Def นะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็อีกรอบนึงแล้วกันนะครับคุณผู้ชมครับขอเทพที่แบบเขาใช้ใช้กันหน่อยอ่ะ อีกรอบ เต็มนะ <laughs> มาต่อกันอีกรอบนึงขอนะขอเทพเถอะนะสักตัวหนึ่งก็ได้ชื่อขึ้นมาแล้วนะครับคุณผู้ชม ยังไง อืม เอ๊ะทำไมไม่เป็นตัวดีๆเลยวะทำไมต้องเป็นเลจิกัส ไม่เข้าใจเดี๋ยวนี้ใครเล่นบ้างเนี่ยบอกผมที อ๋อยจะปวดหัวตายปะโท <laughs> ทำไมอ่ะทำไมต้องตัวนี้ด้วยฮะตัวอื่นแบบว่ามีมากมายทำไมไม่ออกอ่ะทำไมต้องเป็นนายด้วยนะโอองโฮโอเนี่ยทำไมไม่มาเจ๊งนะครับเจ๊งเอาเป็นว่า ทอดแดกแม่ง